ตอนนี้ผมมี เพื่อนมาด้วยหนึ่งตัวนะครับ อยู่ที่กระจกมองข้าง มองเห็นไหม แมงมุมนะครับ ตามมาด้วยตัวหนึ่ง นู่นเห็นไหม ฝั่งขนู้นนะครับ ก็จะเป็นภูเขา นี่ที่เราอยากมาเห็นก็คือตรงบริเวณด้าน หน้านี่นะครับ ก็ตอนนี้ขับมาหนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรละหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะ ไปดู ไปไหว้พระนะครับ พร้อมไปถ่ายรูปด้วย วันนี้คือวันศุกร์ที่สิบสามเนี่ยเงียบกริบ เป็นวันหยุดด้วยนะครับ แต่ว่า ไม่มีคนมาแล้วดูจากสถานที่นี้ก็ไม่น่าจะมีคน เดินขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับ มัน ยังมีตะไคร่น้ำอะไรพวกนี้เยอะนะ ผมก็ดุมๆมานะครับจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างล่าง สูง ว้าว เย็นสงบมาก ตรงนั้นไม่แน่ใจกล้องเห็นไหม เหมือนมีมือออกมานะครับ ยื่นลงมา อ่าครับ ตอนนี้เรา อยู่ภายในโถงถ้ำนะ ก็ กว้างขวางใหญ่มาก นะ แล้วก็ ด้านบนก็สามารถเดินขึ้นมาได้นะครับ แต่ลื่นนิดนึงนะ จะมีด้านนี้ ที่เป็น ช่องทะลุนะครับ ช่องหนึ่ง แล้ว ดูก่อนว่าฝั่งนี้มีไหมแต่ตอนเนี้ย ฝั่งนี้ก็ อ๋อ ฝั่งนี้ไม่ใช่ช่องทะลุแต่จะเป็นช่องเขาปกตินะครับดูรอบ สวยงามทีเดียว แล้วเราก็เดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับ เหนื่อย ตอนนี้ผม อยากให้ทุกคนเห็นวิวนะครับ ก่อนที่จะไปดูผมลำบากในการเดินกลับนะครับเดินลงไปจะลงยังไงโอเคมาดูวิว อ่ะ เป็นไง นี่คือวิวมุมสูงนะครับ ของ เอ่อ อำเภอ บ่อทองนะครับตำบล อะไรนะพวงทอง นี่ครับของจังหวัดชลบุรีเลยนะหลายคนน่าจะไม่เคยเห็นวิวแบบนี้นะครับ นี่ เราอาจจะมอง เห็น จากเมื่อก่อนผมอยู่ศรีราชาก็จะมองเห็นแต่วิวทะเลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่วิวนี้คือวิวป่าล้วนๆเลย นะ ได้ยินเสียงหอบนะเหนื่อย แต่โอเคคุ้มค่านะครับสวยงามทีเดียว โอ้ นี่แล้วนี่ก็คือ วิวถ้ำของเรา <laughs> ลองดูว่า เราขึ้นมาสูงนะสูงสูงมากเลย โอเค ขอนั่งพักเหนื่อยสักนิดหนึ่งน้ำก็ไม่เอาขึ้นมาอีก